ดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีปั๊มลมสกรูนะคะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ มานำเสนอกับทางคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปั๊มลมสกรูนะคะ ใช้ไฟ หนึ่ง เฟสนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ จะมีขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า แล้วก็จะมีขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้าค่ะ แต่วันนี้ที่เรานำมาโชว์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เจ็ดจุดห้า แรงม้านะคะ อัตราการผลิตลมนะคะ จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะคะ ที่ แปด บาร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน เพราะว่าจะมีอินเวอร์เตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีจอแสดงผลนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ใช้ปั๊มลูกสูบอยู่นะคะ แล้วก็มีเสียงดังรบกวนนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ เป็นใช้ปั๊มสกรูเพื่อลดระดับเสียงนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สามารถตอบโจทย์กับทางคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับถังนะคะ เป็นถังนอนขนาด หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ มีล้อนะคะ เคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ รับรองว่าจะไม่มีเสียงกวนใจกับทางคุณลูกค้าแน่นอน แล้วก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ